พี่น้อง แมวสวาด แมวสามสี ตามตำราเขาก็เรียกแมวสามสีอันนี้ อันนี้ออกสีเหลืองๆทองๆหน่อย อันนี้ก็สีดำๆแถบดำแถว ขาวอันนี้ก็สามสีได้นะพี่น้องนะ ก็ถือว่าเรียกแมวสามสีเหมือนกัน แมวแบบนี้จะแมวเข้าตำรา หางจะยาว เนาะ หางจะยาว ออกสามสีแสด สีดำ สีทองเหลืองๆแล้วก็สีขาว สีขาวๆเนี่ย ตีนดอกเนี้ย เรียกว่าแมวมงคลแมวฉลาด ตีนขาว ออกสีแสด สีทองผสมดำ สำคัญคือหางพี่น้อง ดูหางยาวๆนี่ก็แมวแมวมงคลแมวฉลาด เลยตั้งชื่อให้น้องสบายเงินสบายทอง จะฉลาดมาก หางยาว บ่งบอกถึงความฉลาดวาสนาของมัน นะ สามสี สามสีอีกแบบหนึ่งนะเขาเรียกว่าแมว สีสวาด หนึ่งสีสองสี สามสีตรงเท้านี่ เดี๋ยวก็อันนี้ก็เรียกแมวสามสีเหมือนกัน ขาวดำ ทอง เป็นป้องๆ ลักษณะดูแมว นักล่าเลยพี่น้องเนี่ย หนูเรียบเลย หนูนี่เรียบร้อยไม่มีสักตัวเลยน้องสบายจัดการเกลี้ยงหมดเลย แต่ก่อนว่าวิ่งสวนสนามเลยกลางวันกลางคืน น้องสบายมาอยู่ด้วยนะเงียบเลย แมวเข้าตำราแมวสามสี พ่อบ้านจัดการหนูแล้วน้องสบายเด้อ เงี้ยวเงี้ยวหน่อยเด้อเงี้ยวเงี้ยวหน่อยเงี้ยวหน่อยดูกล้องหน่อย เงี้ยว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 หน่อยเด้อ เงี้ยวเงี้ยวหน่อยเงี้ยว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  เงี้ยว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  แค่นี้แหละ นอนตากพัดลมเลย